เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กนะครับ โดยความเชื่อส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเครื่องคอนโซลรุ่นใหม่อย่าง PlayStation ห้า จะมาให้เราได้สัมผัสกันภายใน หนึ่งถึงสอง ปีหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่จะมาทำวิดีโอลงลึกรายละเอียดกันว่า ฟังก์ชันอะไรที่ผมอยากจะให้มีในเครื่องคอนโซลรุ่นใหม่ เรามาดูกันเลยดีกว่า เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันนี้เป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดโดยส่วนตัวนะ นั่นก็คือผมอยากให้ พี เอส เอ็น ของประเทศไทยเนี่ยมีเกมขายเท่ากับโซนอื่นๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซนอเมริกาครับ ถ้าใครที่ใช้บริการของ PlayStation Network ก็คงจะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่าง store โซนอเมริกาและโซนเอเชีย ว่าเกมที่พวกเขานำมาวางจำหน่ายในโซนของบ้านเรานั้น มีความแตกต่างกันมากขนาดไหนนะฮะสำหรับเกมในโซนอเมริกาเนี่ยถือว่ามีมากมายแล้วก็หลากหลายมากๆ แทบจะเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับทาง พี ซี เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเกมอินดี้ฟอร์มเล็กขนาดไหนนะครับ ก็มักจะมีการนำมาวางจำหน่ายใน store อเมริกาเสมอ ในขณะที่โซนเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางบ้านเราเนี่ยมักจะมีแต่เกม Triple A จากค่ายใหญ่เป็นหลักครับ หรืออย่างดีหน่อยก็จะมีพวกค่ายขนาดกลางแต่เกมอินดี้เนี่ยโดยรวมแล้วถือว่าน้อยมากครับ ความแตกต่างเหลื่อมล้ำในจุดนี้เนี่ยมันทำให้ลูกค้าหรือว่าผู้ใช้งานอย่างเราเนี่ยรู้สึกว่าได้รับการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกัน ผมยกตัวอย่างเกมอินดี้ดีๆ มากมายหลายเกมแม้กระทั่งที่เข้าชิง Game of the Year อย่าง Celeste หรือแม้แต่ Shovel Knight ซึ่งเก่ามากแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมาใน store ประเทศไทยเลย และมันเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มีผู้เล่นจำนวนมากไม่เห็นคุณค่าของการใช้ store ให้ตรงกับโซนที่ตัวเองอยู่อาศัย เพราะจะใช้ไปทำไม เราถูกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมกันเสมอ ผมอยากจะเล่นเกมเกมนี้ใจแทบขาด แต่มันก็ไม่มาขายในบ้านเราสักที รอจนรอไม่ไหวก็ต้องไปเติมเงิน ไอ ดี อื่นเพื่อที่จะซื้อมาเล่น ปัญหามันก็จะวนกลับมาว่าตลาดในบ้านเราก็ไม่ได้โตอย่างที่มันควรจะเป็นครับ เรื่องนี้ผมเคยมีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ผู้บริหารระดับสูงของ sony ที่แวะเวียนมาประเทศไทย ผมเคยเข้าไปสัมภาษณ์ต่อหน้าและมีการยิงคำถามซ้ำเดิมหลายครั้งว่าทำไมเกมใน store ประเทศไทยถึงไม่เท่ากับ store อื่นๆ คำตอบที่ได้รับทุกครั้งก็จะเป็นคำตอบเดียวกันว่าตัว Developer หรือ Publisher จะเป็นคนพิจารณาเองว่าอยากจะนำเกมของพวกเขามาขายใน store เอเชียเมื่อไหร่คำตอบนี้หมายความว่าอย่างไร ถึงแม้จะไม่มีการบอกรายละเอียดชัดเจนนะครับ แต่สิ่งที่ผมตีความได้ก็คือ ถ้า Developer จะเอาเกมมาขายใน store โซนไหน เขาจะต้องจ่ายเงินเพื่อให้เกมของเขาเข้าไปอยู่ใน store โซนนั้นครับ เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณในฐานะคนสร้างเกม อยากจะขายเกมของตัวเอง มีตลาดอยู่แต่ไม่เอาของของตัวเองไปขายในตลาดนั้น มันไม่มีเหตุผลอะไรเลย นอกเสียจากต้นทุนฮะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของเกมอินดี้แล้วคุณต้องการที่จะเช่าพื้นที่ในตลาด คุณก็คงจะเล็งไปที่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดก่อน แล้วก็ละเลยตลาดที่เล็กลงไป อาจจะด้วยเรื่องขนาดของทีมงานที่จะต้องดูแลตลาดแต่ละตลาดเนี่ยดูกันไม่ไหวนะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นทีมอินดี้ก็อาจจะไม่มีบุคลากรมากนัก เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเลือกตลาดใหญ่เท่านั้น จริงอยู่ว่าเรื่องนี้มันเป็นการตัดสินใจของทีม Developer ทีม Publisher แต่เจ้าของเครื่องคอนโซลช่วยเหลือพวกเขาได้ครับ โดยการลดค่าธรรมเนียม การนำเกมเข้ามาขายใน store นั้นๆ ให้สอดคล้องกับขนาดของสตูดิโอกำหนดราคาให้ลดหลั่นกันไปตามความเหมาะสม เป็นเรื่องช่วยอำนวยความสะดวกให้เกมเหล่านั้นเนี่ยสามารถมาขายใน store อื่นๆได้มากขึ้น เพราะเรื่องนี้จะส่งผลเป็นลูกโซ่อีกหลายต่อหลายอย่างเลยครับ ยิ่งมีเกมมาขายใน store มากขึ้นเท่าไหร่ choice ของผู้เล่นก็จะมีมากขึ้น เมื่อ choice ของผู้เล่นมีมากขึ้น เขาก็จะใช้เงินมากขึ้น เรื่อง season sale ต่างๆ ที่ store เอเชียขยันเซลล์มากนะ เซลล์บ่อยเซลล์กันต่อเนื่อง แทบจะทุกเดือนไม่ได้เว้นเลยเป็นปีเนี่ย แต่ปัญหาที่เราพบก็คือเกมที่นำมาลดราคาก็เป็นเกมเดิมๆ เพราะ pool ที่จะให้เลือกเกมมาขายมันมีอยู่เท่านี้ ความแตกต่างหลากหลายไม่เกิด นี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่มีเกมมาขายมากขึ้นมันมีประโยชน์อย่างไร อีกเรื่องหนึ่งก็คือการลดค่าใช้จ่ายในการอัปเดต patch สำหรับทีม Developer Publisher ครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต patch ของเกมต่างๆเนี่ยทีมสร้างเกมต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าของเครื่องนะฮะคือต้องเอา patch ให้เจ้าของเครื่องตรวจก่อน ตรวจผ่านแล้วว่าโอเคอัพได้แล้วก็ต้องให้เงินเขาอีกต่างหากด้วย มันอาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คอนเทนต์ ดี แอล ซี หรือการอัปเดต patch ของเกมใน store บ้านเราเนี่ยมันช้ากว่าชาวบ้านหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งครับ เรื่องที่สอง wish list ครับ wish list คืออะไร มันคือการที่คุณสามารถหยิบเอาเกมที่คุณสนใจ มาใส่ไว้ใน list ชั่วคราวเพื่อรอซื้อเกมเหล่านั้นได้ พ่วงกับระบบ notification ต่างๆ เข้าไปอย่างเช่น เกมใน list ของคุณกำลังจะมีโปรโมชั่น ก็มีการเมลแจ้งเตือน หรือว่าส่ง notification ให้กับเจ้าของ list ได้ ถามว่าทำไมถึงควรมีจุดนี้ แน่นอนใน store เกมออนไลน์ option ทางเลือกที่ดีที่สุดที่พ่อค้าจะชอบก็คือลูกค้า pre-order ลูกค้ายอมจ่ายเงิน pre-order ทั้งๆที่ยังไม่เห็น Final Product ว่าเกมจะเป็นอย่างไร ล่วงหน้าเป็นเวลาหลายเดือนเนี่ย เจ้าของ store ชอบที่สุดเพราะได้เงินมาหมุนก่อน รองลงมาก็คือลูกค้าที่ซื้อ Day one หรือลูกค้าที่ซื้อเกมในช่วงที่ไม่มีการลดราคาโปรโมชั่น รองลงไปก็คือคนที่ซื้อตอนโปรโมชั่นอีกที การมี wish list นอกจากจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นแล้ว มันยังเป็นตัวเลขสถิติที่ดีสำหรับตัว Developer และเจ้าของเครื่องด้วย ถ้าเกมเกมหนึ่งไม่เคย นำมาขายใน store ประเทศไทยมาก่อน ไม่รู้เลยว่าตลาดเมืองไทยจะเป็นยังไง เอามาขายแล้วลูกค้าจะรับจะชอบไหม ยอดขายมันจะประมาณเท่าไหร่ มันไม่มีอะไรที่สามารถประมาณการได้ครับว่าเกมเกมนั้นจะประสบความสำเร็จคุ้มค่าที่จะนำมาขายในประเทศไทยหรือไม่ แต่ถ้าคุณมี wish list เห็นตัวเลขที่เกมเมอร์เอาเกมนั้นไปใส่ใน wish list ของตัวเอง มันน่าจะบอกอะไรได้บ้าง จริงอยู่ว่าลูกค้าที่นำเกมไปใส่ list ของตัวเอง อาจจะไม่ได้ซื้อตัวเกมทุกคน แต่มันก็เป็นตัวเลขดิบที่ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ ซึ่งถ้ามีการเก็บสถิติอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะบอกได้อีกว่ามีคนเอาเกมนั้นไปอยู่ใน list ที่สนใจเท่าไหร่ ถึงเวลาเกมวางจำหน่ายจริงๆ ยอดเท่าไหร่ ความแตกต่างขนาดไหน ถ้ามีการเก็บสถิติของทุกเกมรวมกันหมด มันจะสามารถคำนวณอนาคตได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างมันมีมากน้อยเพียงใด เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่ามันเป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากๆครับ ข้อที่สาม Gift ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นระบบที่สร้างความเสียหายอะไร ถ้าผู้เล่น A สามารถที่จะซื้อเกมอะไรก็ได้ให้กับผู้เล่น B ครับ เพราะแน่นอนเกมเมอร์โดยส่วนมากก็มักจะมีเพื่อนเป็นเกมเมอร์เช่นเดียวกัน แล้วสิ่งที่เกมเมอร์อยากได้มันจะเป็นอะไรฮะ มันก็ไม่พ้นกับเกมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นบางทีเราอยากจะซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์เพื่อน บวกกับฟังก์ชัน wish list ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เราเห็นเราเข้าไปส่อง wish list ของเพื่อนได้ว่า เฮ้ย มันอยากได้เกมนั้นเกมนี้ gift เกมให้มันซะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่ารักดี แล้วผมคิดว่ามันมีประโยชน์ด้วยนะ มันช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นได้มากเลยทีเดียวครับ ข้อที่สี่ครับ การ refund การ cancel pre-order และ demo เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น option ที่ดีมากๆนะ กับการที่ถ้าเราซื้อเกมไปแล้ว ลองเล่นดูภายในระยะเวลาจำกัด แล้วเกิดไม่ชอบเกมขึ้นมา ก็สามารถที่จะขอ refund คืนเงินเป็นเครดิตเก็บเอาไว้สำหรับการซื้อเกมหน้าได้ หรือการ pre-order วาง pre-order ไปแล้วไม่พอใจภายในระยะเวลาที่กำหนดสามารถที่จะถอน pre-order ได้ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่แฟร์กับผู้เล่นมากกว่านะ ฟังก์ชันทั้งสองนี้เนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหา demo เกมให้เราได้ระดับหนึ่ง เพราะในปัจจุบันนี้เกมทุกเกมที่มีวางจำหน่ายใน store ไม่ได้มี demo ให้เราทดลองเล่นก่อน ถ้าเกมสามารถให้ทดลองเล่นก่อนได้ มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ มันจะทำให้ในอนาคตระบบ refund มันก็เหมือนกับ demo ของทุกเกมนั่นเอง ข้อที่ห้า เมาส์และคีย์บอร์ด ในประเด็นนี้เนี่ยผมไม่ได้จะพูดเพื่อให้คอนโซลรุ่นต่อไปรองรับเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ ผมต้องการให้พวกเขายกเลิกการรองรับเมาส์และคีย์บอร์ดครับ เพราะโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบเล่นเกม shooting และในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเกม shooting ชื่อดังต่างๆที่ผมเล่น อุดมไปด้วยผู้เล่นที่ใช้เมาส์และคีย์บอร์ดเป็นการควบคุมหลัก เกมอย่าง Rainbow Six Siege นะครับ โอ้โห ผู้เล่นนี่สสแปมลุกนั่งลุกนั่ง เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา หัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้ภายในการปาดเมาส์เพียงครั้งเดียว ไอ้ผู้เล่นที่ใช้ controller อย่างผมเนี่ยประสาทจะกินนะครับ ยิงกันไม่โดน คือเล่นยังไงก็สู้ไม่ได้นะ หรือ Call of Duty ที่ผมชอบเล่นเช่นกัน เล่นไปเดี๋ยวสักพักสักแมตช์หนึ่งก็จะต้องเจอผู้เล่นที่ใช้เมาส์และคีย์บอร์ดที่เราไม่สามารถจะ challenge ได้เลยไม่ว่าจะเหลี่ยมไหนก็ตามกลยุทธ์เดียวที่ใช้ได้ก็คือตุ๋ยครับ การรองรับเมาส์และคีย์บอร์ดเนี่ยมันอาจจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นกลุ่มหนึ่งจริงฮะผมไม่ปฏิเสธ แต่มันก็สร้างความเหลื่อมล้ำให้กับกลุ่มผู้เล่นเช่นเดียวกัน ในระยะยาวเนี่ยผมว่ามันมีผลกับสภาพจิตใจของคนที่เล่นว่าเกมมันไม่สนุกครับ เมื่อเกมมันไม่สนุกก็ไม่รู้มันจะเล่นไปทำไมนะครับ เล่นเมื่อไหร่ก็แพ้แพ้แบบไม่มีทางสู้โดยสิ้นเชิงแบบนี้ ผมคิดว่าอย่ารองรับเสียเลยน่าจะเป็นทางที่ดีกว่า หรือถ้าไม่ยอมเลิกอยากให้มีการรองรับเมาส์และคีย์บอร์ดจริงๆ หาทางที่จะใส่ระบบ notification มาให้ผู้เล่นอย่างเราด้วยว่าแมตช์ที่คุณกำลังจะเล่นต่อไปนี้มีผู้เล่นที่ใช้เมาส์และคีย์บอร์ดอยู่ อย่างน้อยเป็นการแจ้งเตือนให้เรารู้ตัวว่าโอเคเจอแล้ว ฉันจะไม่เล่น จะได้quit เกม หรืออะไรทำนองนั้นนะ เพื่อสร้างความยุติธรรมให้ได้มากที่สุดในการเล่นครับ ข้อที่ หก backward compatible เรื่องนี้จริงๆ ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องมาตอกย้ำกันนะ เพราะว่าหลายๆ คนรวมถึงตัวผมเองด้วยก็มองโลกในแง่ดีว่าเครื่องเกมรุ่นต่อไป มันน่าจะเล่นเกมของเครื่องรุ่นเก่าได้ ใจเราเนี่ยคิดแบบนั้นครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะทำได้ ผมเคยคุยกับเพื่อนหลายคนนะเขาก็มักจะให้ความเห็นว่าเกมเก่าก็คือเกมเก่า เกมเก่าไปแล้วจะเล่นทำไมวะ แต่สำหรับผมผมไม่มองอย่างนั้นนะ ผมมองว่าเกมเก่าคือประวัติศาสตร์ เกมเก่าคือความทรงจำที่ในบางครั้งเราก็อยากจะย้อนกลับไปสัมผัสมันเหมือนกัน เรื่องนี้ผมคิดว่าถ้า sony ตัดสินใจทำมันจะเป็นคุณมหาศาล ทั้งในเชิงการตัดสินใจทางด้านธุรกิจ และการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเหล่าเกมเมอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ขอให้พิจารณาให้หนักเลยว่าช่วยใส่ฟังก์ชันของ backward compatible มาด้วยนะฮะ ข้อที่ เจ็ด Graphic Option แน่นอนสิ่งที่เราคาดหวังจากเครื่องเกมเจนหน้า ทุกคนก็น่าจะอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดกราฟิก แปด เค frame rate uncap ใส่มาให้สุดเลยจ้า แรงกันให้เต็มที่ไปเลย ไร้ขีดจำกัด ในขณะที่เรายังไม่รู้ว่าสเปคที่แท้จริงของตัวเครื่องจะเป็นอย่างไร สิ่งที่ผมคาดหวังอย่างยิ่งก็คือการที่เกมทุกเกมสามารถรันได้ใน ห หกสิบ เอฟ พี เอส ถือว่าควรจะเป็น standard ได้แล้วสำหรับเครื่องเกมยุคหน้านะฮะ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆ ผมอยากให้มันมีทางเลือกระหว่างภาพ โฟร์ เค frame rate สามสิบ หรือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี frame rate หกสิบ หรือจะปรับแบบเป็น preset low mid high ultra อะไรทำนองนี้ก็ได้นะ เพื่อที่ทุกคนจะสามารถปรับแต่งกราฟิกให้ตรงกับความต้องการของตัวเองได้ บางคนเขาไม่ได้มีจอ โฟร์ เค เขาก็ไม่รู้จะเอาความละเอียด โฟร์ เค ไปทำไม สู้เอาเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วขอ frame rate นิ่งๆ เสถียรเสถียรดีกว่า ก็จะได้เป็นทางเลือก ซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเครื่องเกมในอนาคตครับ ข้อที่ แปด PlayStation Now อย่างที่เรารู้กันว่า PlayStation Now เนี่ยเป็นบริการของ PlayStation ที่เปิดใช้งานกันมานานหลายปีแล้วนะครับ มันเป็นบริการสตรีมมิ่งเกม เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีเกม Play สอง Play สาม และปัจจุบันก็เริ่มจะมีเกม Play สี่ แล้ว ปัญหาก็คือบริการตัวนี้ไม่มีให้ใช้ในประเทศไทย ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันอาจจะมีข้ออ้างได้ว่าเน็ตเมืองไทยเราแรงไม่พอไม่สามารถที่จะใช้บริการนี้ได้นู่นนี่นั่น แต่ในปัจจุบัน PlayStation Now มีฟังก์ชันในการดาวน์โหลดเกมเต็มทั้งเกมมาเก็บไว้ในเครื่องแล้วก็เล่นได้โดยที่ไม่ต้องสตรีมมิ่งแล้ว ผมจึงไม่เห็นว่ามันจะไม่น่านำบริการนี้มาเปิดให้ใช้ในประเทศไทยตรงไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อเครื่องคู่แข่งอย่าง Xbox เขาก็สามารถที่จะใช้งานได้กับ Xbox Game Pass แล้วนะ ข้อที่ เก้า ครับ การจัดการกลุ่ม community ได้ดีกว่าเดิม สำหรับเครื่อง PlayStation สี่ เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันการ text chat ฟังก์ชันการ voice chat ซึ่งทำได้ก็ค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับ ก็คือมาตรฐานในที่นี้คือค่อนข้างจะเบสิกที่สุด แต่สำหรับเครื่องเกมรุ่นต่อไปเนี่ย ผมอยากจะให้มองระบบ community ของ Discord เป็นตัวอย่างครับ การจัดการ community ใน Discord เนี่ย ห้องหนึ่งจุคนได้เยอะมาก ห้องสามารถที่จะซอยย่อยได้มาก text chat ก็แยกต่างหาก สามารถที่จะลงลิงก์รูปไฟล์เสียงหรือว่าไฟล์วิดีโอได้ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้ Discord เป็น standard ที่ PlayStation พยายามจะทำให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุดในด้าน Community Management ครับ ข้อที่ สิบ Cross Platform เป็นสิ่งที่ผู้เล่นเรียกร้องกันมานานพอสมควรแล้วนะสำหรับการเปิด Cross Platform ซึ่ง Sony ก็พยายามปรับตัวแล้วก็ใส่เกมที่จะเล่น Cross Platform กันมาได้มากขึ้นเรื่อยๆ ผมมองว่า Cross Platform เป็นเรื่องของอนาคตครับ เป็นเรื่องที่สมควรจะเกิดขึ้น และมันมีประโยชน์กับทุกคนมากกว่า ผมเข้าใจในทางธุรกิจมันอาจจะไม่สามารถทำได้กับทุกเกมในตอนนี้ แต่ในอนาคตอยากให้มีจุดนี้เป็นเป้าหมายครับ เพราะมันดีกับผู้เล่นทุกคน ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ มีตัวเลือกสำหรับเครื่องรุ่นที่ไม่มีหัวอ่าน โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่เล่นเกมแบบดิจิตอลดาวน์โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่ได้ซื้อแผ่นมานานมากแล้ว ถ้าเครื่องเกมรุ่นใหม่ไม่มีหัวอ่านและราคาถูกลง ผมจะเลือกเครื่องรุ่นนั้นอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ผมอยากจะให้มันเป็น option นะครับ คือเป็นทางเลือกว่ามันมีทั้งเครื่องรุ่นที่มีหัวอ่านสำหรับใครที่อยากเล่นแผ่น แล้วก็เครื่องรุ่นที่ไม่มีหัวอ่านสำหรับใครที่เล่นดาวน์โหลดอย่างเดียวแบบผมนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า และข้อสุดท้ายครับ ปรับปรุงจอยให้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความทนทานนะ ผมทำจอย พี เอส สี่ พังคามือนะ ประมาณ สามถึงสี่ ตัวตลอดอายุการใช้งานเครื่องของผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันสาเหตุคืออะไรนะ แต่ผมอยากจะให้ช่วยออกแบบให้มีความทนทานมากกว่านี้ อันนี้เป็นความสำคัญอันดับหนึ่ง เรื่องที่รองรองลงไปของจอยเนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์เสริมอย่าง เอช ดี Rumble หรือว่า Wireless Charge อะไรแบบนี้ใส่มา ถ้าใส่มาได้ก็ดี ถ้ามันจะไม่ทำให้จอยแพงจนเกินจะรับได้มากเกินไปนัก แต่ถ้าเป็นไปได้อยากจะขอแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากให้ย้ายปุ่ม Analog แอล สาม กับ อาร์ สาม เนี่ย การที่เราจะต้องกดปุ่ม Analog เนี่ย ไปไว้ปุ่มใหม่ครับ Analog ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยเวลากดลงไปมันมักจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นสากลก็คือ Analog ซ้ายกดเพื่อวิ่ง Analog ขวากดเพื่อ melee ก็คือฟันมีดนะ แล้วเวลาผมเล่นเกม shooting เนี่ยผมกด Analog ซ้ายบ่อยมากแล้วมันเมื่อย Analog ขวาเนี่ยเวลาจะเล็งยิงกันในสภาวะแบบเดือดเดือดหรือไม่ทันตั้งตัวเนี่ยจะกดลงจะดันขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นฟันมีดทุกทีแล้วก็ทำเราตายนะ ผมอยากจะให้ช่วยย้ายสองปุ่มนี้ออกมาจากจอยเพื่อที่จะให้มันกดได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่สับสน มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทีเดียว และทั้งหมดนั้นก็คือฟังก์ชันที่ผมอยากจะให้มีในเครื่องเกม PlayStation ห้า ฟังกันมาจนถึงจุดนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะคิดในใจว่าเฮ้ยพี่ ไอสิ่งที่พี่พูดมาเนี่ยมันมีอยู่ในเครื่องอื่นหมดเลยนะ ถ้าสิ่งที่พี่เรียกร้องเนี่ยมันจะซ้ำกับเครื่องอื่นขนาดนี้ทำไมพี่ไม่ไปเล่น พี ซี วะทำไมพี่ไม่ไปเล่นเครื่องอื่นวะคำตอบก็คือก็เพราะว่าผมเป็นแฟน PlayStation ไง ผมอยากให้พวกเขาพัฒนาและปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม แล้วก็มีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดนี้ได้สูงขึ้นนั่นเองนะฮะเรื่องที่ list มาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความรักล้วนๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้มีความเกลียดชังอะไรแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นก็ฝากให้พิจารณากันด้วยแล้วกันนะครับ เอาล่ะ เรื่องของผมมันจบไปแล้ว ทีนี้มาฟังเรื่องของพวกคุณบ้างดีกว่า ทุกคนอยากให้มีฟังก์ชันอะไรในเครื่อง PlayStation ห้า เพิ่มเติมมากกว่านี้กันบ้าง มาแชร์ความเห็นในส่วนของคอมเมนต์กันนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนจากเว็บไซต์ Patreon ระดับปีศาจคุณต้น และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนในลำดับชั้นอื่นๆทุกท่านด้วยครับ ถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีผมครับ